ครับวันนี้เราจะนำท่านไปท่องเที่ยว ในแนวเสียวๆสันหลัง <laughs> ครับ จากแยก วัดเฉลิมพระเกียรติไป มุ่งหน้าสู่แจ้ซ้อน บ้านแจ้ซ้อน เส้นทาง ลาดยาง เรียบ สวยงามตามธรรมชาติ สองข้างทาง มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ บรรยากาศยามเย็นๆช่วงนี้ ดวงอาทิตย์ใกล้จะรับขอบฟ้าแล้ว ดูแล้วร่มรื่นสงบ อากาศยามกลางคืนก็เริ่มจะหนาวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรับลมหนาวกันบน ดอย แต่จะขึ้นดอยไม่สูงนัก เนื่องจากว่าเราต้องทำภารกิจ ในหมู่บ้าน เราก็จะพักดอยราบๆและก็จะนอนกับธรรมชาติจะไม่พัก โฮมสเตย์หรือจะไม่พักบังกะโล เราจะพัก ศาลาริมทาง เข้าห่างจากถนนไปสักเล็กน้อย หรือไม่ก็ สุสานป่าช้า เดี๋ยวเราจะนำท่านไป ยัง บังกะโล ของผู้ไร้วิญญาณ ตอนนี้ก็ชมธรรมชาติไปก่อนท้องฟ้าดูสวยงามนะครับ มีเมฆเป็นปุยปุยเหมือนปุยนุ่น ดูแล้ว เป็นธรรมชาติที่สวยงาม ตอนนี้ ก็เริ่มเข้ามานี่แล้วชาวบ้านก็ มีรถลาสัญจรไปมา ปลายไม่นักไม่มากนัก ถนนจะคดเคี้ยวไปมาตาม ไหล่เขา ก็ไม่มีอันตรายมากเพราะว่าไม่ได้ขึ้นดอยไม่ได้ขึ้นเขาถนน ต่างระดับนิดหน่อย ดูแล้วเป็นธรรมชาติ เหมาะกับการสัญจรพักผ่อน ถ้ามีวันหยุดยาว 2-3 วันก็สามารถเข้ามาพักผ่อน รับอากาศอันบริสุทธิ์ ในธรรมชาติได้ พักผ่อน พักกายพักใจ อยู่กับธรรมชาติมีความสุขดี เหมือนเรากลับมาเข้ามา ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ ตัวเรา อยู่กับธรรมชาติจะสดชื่นมีชีวิตชีวา ตอนนี้บรรยากาศใกล้จะค่ำก็ จะมองเห็น แสงท้องฟ้าดวงอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า ตรงนี้จุดนี้ซ้ายมือนี้เป็นวัด พระธาตุดอยซาง ผ่านจุดนี้ไปแล้วก็ เดี๋ยวจะเข้าเขตแจ้ซ้อน ตรงไปจะเป็นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน แล้วก็กิ่วฝิ่น เรามุ่งหน้าไปยัง แจ้ซ้อน บรรยากาศใกล้จะค่ำเราก็จะหาที่พัก แถวแถวริมทางนี้ครับ ตรงไปบ้านแม่แจ่มบ้านปางแฟนอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้ เป็นคลื่น ใหญ่ๆดูแล้วก็สวยงามดี ขึ้นลงขึ้นลง บรรยากาศยามเย็นครับสวยงาม เชิญนะครับทุกท่านที่ต้องการมาสัมผัสกับบรรยากาศ ธรรมชาติ มาได้เลยครับที่บ้านแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ขณะนี้เราพบแล้วครับรีสอร์ท ธรรมชาติที่เราจะพักค่ำคืนนี้ครับ โฮมสเตย์ไร้วิญญาณ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไป โอเพ่น ดูแล้ว มาเจาะ ธรรมชาติดี สงบ สงบแน่นอน สงบสงบเอาตรงนี้เลยครับโอ้โห เจ๋งเป้งเลยครับ คราวนี้เรามาถึงที่พักที่เราจะพักในค่ำคืนนี้ครับ เป็นป่าธรรมชาติ ที่ทุกคน ผู้ไร้วิญญาณจะต้องมารวมกันณจุดนี้ ของคนในละแวกนี้ และวันนี้เราก็จะมาพัก เยี่ยมเยียนกับทุกๆท่านที่อยู่บริเวณนี้ ครับตอนนี้เราเตรียมเต็นท์มา นอนตรงนี้กันครับ สำหรับท่านใดที่สนใจทริปทัวร์ลักษณะนี้ก็ติดต่อได้นะครับ เราบริการนำส่งถึงทุกที่เลย ด้านในนู้นก็มี เพื่อนๆพี่ๆที่เขามาก่อนแล้วครับ มานอนแถวนี้ แล้วก็จะมาให้กำลังใจเยี่ยมเยียนทุกๆท่านที่อยู่บริเวณนี้ก็ขอทุกคนทุกท่าน ที่อยู่ที่นี่ จงมีความสุข สู่ภพภูมิ ที่ดี ตามที่ท่านปรารถนาทุกประการทริปนี้เรา เดินทางไปเรื่อยๆครับนอนไปแล้วครับ7ป่าช้า เรียกว่าทริปทัวร์7ป่าช้าครับ ถ้าใดสนใจก็ขอเชิญนะครับติดต่อได้เลยที่ พระอาจารย์มหาสมชาติก็ได้นะครับทริปทัวร์7ป่าช้าครับ